สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ห้องเรียนคณิตศาสตร์นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์กันต่อค่ะ วิชาคณิตศาสตร์ที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ คือหน้าแปด หน้าเก้า แล้วก็หน้าสิบค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนมาที่หน้าที่แปดนะคะ ข้อที่ หนึ่งจุดสาม การเขียนตัวเลขตัวหนังสือแสดงจำนวน หนึ่ง และ สอง ค่ะ ข้อที่หนึ่ง วงล้อมรอบตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ มาดูสัตว์ชนิดที่หนึ่งนะคะ คือนกกระจอกเทศค่ะ จากนั้นเราก็นับนะคะว่ามีจำนวนเท่าไหร่ หนึ่ง เก่งมากค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวเลขด้านล่างนะคะ แล้วให้นักเรียนหาจำนวนตัวเลขที่เท่ากับหนึ่งนะคะ แล้วให้วงกลมแบบนี้เลย ต่อมาสัตว์ชนิดที่สองนะคะ ก็คือนกยูงค่ะ นักเรียนลองนับสิคะว่ามีนกยูงกี่ตัว เสร็จแล้วให้นักเรียนนะคะ หาตัวเลขด้านล่างที่มีจำนวนเท่ากับหนึ่ง แล้ววงกลมล้อมรอบแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปจะเป็นการฝึกเขียนเลขอาราบิก เลขไทย และตัวหนังสือคำว่าหนึ่งนะคะ วิธีการในการเขียนเลขหนึ่งอาราบิกนะคะ เราจะเริ่มจากจุดที่หนึ่งนะคะ ลากขึ้นไปด้านบน จากนั้นก็ขีดลงมาด้านล่างหาจุดที่สองค่ะ แบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาฝึกเขียนเลขหนึ่งอาราบิกกันนะคะ โดยเริ่มฝึกเขียนจากเส้นประ และฝึกเขียนด้วยตัวเองค่ะการเขียนเลขหนึ่งไทยนะคะ เราจะเริ่มจากเขียนวงกลมแบบนี้ค่ะ แล้วลากลงไปตามจุดที่หนึ่งนะคะ วนขึ้นมาหาจุดที่สอง และเขียนลงมาหาจุดที่สามแบบนี้เลย เราจะเริ่มฝึกเขียนจากเส้นประเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยมาเขียนบรรทัดด้านล่างกันค่ะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกเขียนคำว่าหนึ่งกันค่ะ โดยเริ่มจากหอหีบ นอหนู สระอึ ไม้เอก แล้วก็งองูนะคะ เริ่มฝึกเขียนจากเส้นประเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วค่อยมาเขียนบรรทัดด้านล่างค่ะต่อไปนะคะ เราจะมาดูโจทย์ข้อที่สามนะคะ ให้วงล้อมรอบตัวเลขแสดงจำนวนนะคะ เดี๋ยวเราจะมานับผีเสื้อก่อนนะคะ ว่ามีกี่ตัว หนึ่ง สอง เสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนดูตัวเลขด้านล่างนะคะ แล้วดูว่าตัวเลขใดแสดงจำนวนคำว่าสอง แล้วให้นักเรียนวงกลมตัวเลขนั้นแบบนี้เลยค่ะ รูปต่อมานะคะก็คือรูปแมลงปอนะคะ ให้นักเรียนนับแมลงปอนะคะว่ามีกี่ตัว หนึ่ง สอง มีแมลงปอสองตัวนะคะ นักเรียนดูตัวเลขด้านล่าง แล้วลองวงกลมสิคะว่าเลขไหนคือเลขสองค่ะ การเขียนเลขสองอาราบิกนะคะ เราจะเริ่มลากจากจุดที่หนึ่งนะคะ โค้งลงมาหาจุดที่สองแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกเขียนเลขสองอาราบิกกันนะคะ โดยเริ่มฝึกเขียนจากจุดประก่อน เสร็จแล้วค่อยมาเขียนบรรทัดด้านล่าง เริ่มฝึกเขียนตามครูเลยค่ะ ต่อไปจะเป็นการฝึกเขียนเลขสองไทยนะคะ โดยเริ่มจากการเขียนหัววงกลมแบบนี้ค่ะ ลากขึ้นมาตามจุดที่หนึ่งนะคะ ขีดลงมาด้านล่าง เสร็จแล้วลากไปด้านซ้ายตามจุดที่สองค่ะ และเขียนขึ้นข้างบนตามจุดที่สามแบบนี้เลยค่ะ เราจะไปฝึกเขียนเลขสองไทยกันนะคะ ไปฝึกกันเลยค่ะ และเราจะมาฝึกเขียนคำว่าสองกันนะคะ คำว่าสองมีสอ องอ สอง ฝึกเขียนตามเส้นประนะคะ เสร็จแล้วค่อยมาเขียนต่อบรรทัดด้านล่างค่ะ เขียนไปพร้อมครูเลยค่ะ หน้าสุดท้ายสำหรับวันนี้แล้วนะคะ โจทย์ข้อห้า นับและเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย ตัวหนังสือแสดงจำนวนนะคะ มาดูรูปที่หนึ่งนะคะ คือรูปสมัน เราจะมานับรูปสมันว่ามีกี่ตัวค่ะ หนึ่ง มีสมันหนึ่งตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเขียนเลขหนึ่งอาราบิก เลขหนึ่งไทย และตัวหนังสือคำว่าหนึ่งค่ะ เริ่มเขียนได้เลยนะคะ สัตว์ในกรอบสี่เหลี่ยมที่สองนะคะ คือกูปรีค่ะ เราจะมานับตัวกูปรีกันนะคะว่ามีกี่ตัว หนึ่ง สอง มีกูปรีสองตัวนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเขียนเลขสองอาราบิก เลขสองไทย และตัวหนังสือคำว่าสองนะคะ มาลงมือเขียนกันเลย และรูปสุดท้ายนะคะ คือม้าแคระค่ะ เราจะมานับม้าแคระนะคะว่ามีกี่ตัว หนึ่ง มีม้าแคระหนึ่งตัวนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องเขียนเลขหนึ่งอาราบิก เลขหนึ่งไทย และตัวหนังสือคำว่าหนึ่งลงไปนะคะ เริ่มเขียนได้เลย ทำงานเสร็จแล้วถ่ายรูปมาให้ครูกุ้งและครูตุ๊กดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ